สวัสดีครับพากินเที่ยว EP ที่ 13 ครับวันนี้เราจะไป One Bangkok ครับ ดูว่าเป็นไงบ้างครับ ที่ One Bangkok กัน ที่ สวนลุมครับไปสวนลุมไปดูครับ ครับตอนนี้อยู่ รถไฟฟ้าใต้ดินครับ MRT ลุมพินีครับ กำลังไป One Bangkok ครับ โซนเปิดใหม่ครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่สตาร์บัค ที่ One Bangkok ครับ Bangkok อยู่ที่ สวนลุมใกล้สวนลุมครับ ระหว่างถนน วิทยุ แล้วก็ถนนพระราม 4ครับ เพิ่งเปิดใหม่ครับตุลาคม แบ่งออกเป็นหลายโซนครับโซนโรงแรมโซนช้อปปิ้ง โซนร้านอาหารนะครับใหญ่มากครับโครงการเป็นแสนๆล้าน มีสองโซนหลักๆครับ โซนพาเลทแล้วก็โซนสตอรี่ One Bangkok ครับตอนนี้ผมอยู่ไปที่ One Bangkok โครงการอภิมหา โปรเจกต์ครับแสนล้าน อยู่ที่ลุมพินีครับถนนวิทยุ ใกล้ๆสวนลุมพินีครับตอนนี้เราอยู่ Tower C ครับ นี่เป็นลานอุทยานครับใน One Bangkok ข้างหน้ามีน้ำพุด้วยครับ ครับตอนนี้อยู่ที่ One Bangkok ครับ มีคนอยู่โซนอุทยาน park ครับของ One Bangkok มีทั้งโรงแรมทั้งศูนย์การค้า ร้านอาหาร hang out กัน โรงแรมดังๆในคาร์ตันนะครับ ตรงนี้ที่ One Bangkok ครับสูงไหมครับ มีโซนลูน่าสตอรี่ครับ โซนเซอรี่ครับ มีสำนักงานด้วยครับ ทั้งโรงแรมแล้วก็ออฟฟิศให้เช่า นี่เปิดหลายโซนแล้วครับ มาชมบรรยากาศครับ ตอนนี้อยู่ที่ One Bangkok ครับ ในทางออฟฟิศโรงแรม สินค้าแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งนี่อยู่ที่ลานอุทยาน One Bangkok ลานน้ำพุเลยครับ ข้างหน้าเราเป็นโซนพาเลทครับ เป็นแหล่ง shopping mall ครับ ที่ One Bangkok ครับลุมพินีครับ ตึกสูงมากเลยครับ 430 เมตรครับ ครับมาชมบรรยากาศรอบๆ เป็นโครงการอภิมหาโปรเจกต์ครับแสนล้าน ของเจ้าสัวเจริญครับเพิ่งเปิดโครงการไปเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมนี้ครับ แบ่งออกเป็น 3 โซนหลักๆครับโซนพาเลทโซนสตอรี่แล้วก็อุทยาน One Bangkok ครับ ครับเป็นโลโก้แบรนด์ครับ นี่เราอยู่ที่อุทยานโซน ลานกิจกรรม One Bangkok ครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ One Bangkok ครับหน้าลานอุทยาน One Bangkok โครงการ เมกะโปรเจกต์ของเจ้าสัวเจริญครับแสนล้าน อยู่ที่ลุมพินี มี 3 โซนหลักๆครับโซนพาเลทโซนสตอรี่แล้วก็อุทยานสวนลานกิจกรรม One Bangkok ครับ มีแหล่งช้อปปิ้งมากมายครับชื่อดังแล้วก็มีโรงแรมแล้วก็มีสำนักงานให้เช่า เปิดได้หลายโซนแล้วครับ ใหม่ครับ เปิดใหม่เลยครับสวยงามมากครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ One Bangkok ครับลุมพินี สวนวิทยุครับ บรรยากาศรอบๆครับ ครับบรรยากาศใน One Bangkok ครับร้านอาหาร ครับมากินเกียวโตราเมงฮาตาชิเกะ มาลองราเมงครับ เกียวโตราเมง ราเมงอร่อยครับร้านเกียวโตราเมง ฮาชิเกะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบกันตรงนี้นะครับ One Bangkok ครับ happy ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ